อย่างเราพอมีสตางค์กูก็หนีแล้วออกจากวัดแล้ว ก็ไม่ได้ดูมองไกลๆข้างหน้านู่นนะ มองไม่ออก
บารมีในยุคนั้นก็มารวมในรูปลักษณ์นี่แหละ
ถูก อดีตคือปัจจุบัน ปัจจุบันคืออนาคต
แล้วบริวารหลวงปู่ที่ตกค้างในยุคก่อนๆนั่นแหละ
มันก็มารับเนี่ย รับในรูปลักษณ์เนี่ยเวลาเราสวดเนี่ย เขาก็เปลี่ยน
ฮะ
ถ้ากระตุกภูมิเขาก็เปลี่ยน
ครับ
เป็นเทวดาที่ส่วนใหญ่เป็นเจ้าจงเจ้านั้นแหละ แล้วเขาก็จะไม่เกิดนะฮะ
ก็จะไม่เกิด
เขารอพระศรีเลย สัมภาษณ์มาแล้วสมัยที่ฝึกสมัยที่ท่านอยู่อ่ะ
ฮะ
ท่านบอกเองก็ไปไหนก็นึกถึงข้า แล้วก็แผ่ปรับภูมิ ปรับเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนให้เขาไป ดีนะไม่ใช่ เปลี่ยนเขาไปเกิดตามกรรม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่มันจะมีกรรมดีอยู่ มากไม่มากก็น้อย มันก็เลยเป็นเทวดาอยู่
อ๋อ
แล้วมันก็โมทนาบุญกับท่าน
ฮะ
โมทนาบุญกับเราที่ไปสวดนะ มันก็สว่างขึ้นอีก แล้วมันก็
โอ้
ทีนี้มันก็เจาะตามคนที่สวด เพราะมันสายใยเดียวกันไงเข้าใจไหม เนี่ยเราสวดที่ไหนมันก็น้อมไปที่นั่นนะ
คือเทวดาคนเดียวเนี่ยองค์เดียวเนี่ย เราสวดกันนี่เขาเอาบุญได้จากทุกคนเลยนะ
ทุกคนนะจากรูปด้วย
อ๋อ
รูปนี่ก็กระจายบุญเหมือนกัน แต่มันก็ได้น้อย ไม่เท่าคน
ครับ
เพราะคนมีรูปมีนาม แต่เขามีแต่นามธรรมไม่มีรูป มันใช่เราไง เข้าใจยากนะ เพราะฉะนั้นวิญญาณเวลาไปไหนเนี่ย ถ้าเขาเห็นแสงสว่างเนี่ยก็จะ ตกใจมีร้องโอยร้องอายอะไรประมาณนี้ ช่วยน้อยอะไร
อ๋อเห็นแสงแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ ก็เป็นทุกข์มานานไง
ครับ
ทีนี้เขาเปลี่ยนแล้วเขาก็
ฮะ
มีความปิติ
อ๋อ
ผ่านร่างมนุษย์
ที่หลวงตาบอกเราสวดมนต์นี่เป็นซุปเปอร์สตาร์ในโลกวิญญาณ
ใช่ เราก็จะดังในโลกวิญญาณไปเรื่อยๆถ้าไม่ขี้เกียจนะ
ครับ
มัวแต่คุยกัน เวลา เสียเวลา เสียเวลาต้องหาพรรคพวก
พรรคพวก
ใช่ พวกเราที่หาได้ง่ายที่สุด
ครับ
ก็คือวิญญาณไง
โอ้
จะไปหาแบบมนุษย์เนี่ย สู้หลอกให้มนุษย์สวดมนต์ได้ไหมล่ะ
ก็พูดยากหน่อย
เอาก็ยากหน่อยแต่ก็ได้อยู่